พฤติกรรมของแก๊งต้มตุ๋นของ call center ที่ตุ๋นเงินของในพื้นที่ชุมพร100กว่าล้านเนี่ยฮะมีพฤติกรรมยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนนี้ก็กลุ่มคนร้ายนะครับ ก็จะเป็นทำงานเป็นทีมนะครับโดย
อืม
คนร้ายกลุ่มคนหนึ่งก็จะทำทีว่าเป็นเจ้าพนักงานของบริษัทส่งสินค้า
อืม
แล้วก็มีการโทรไปยังทางผู้เสียหาย
ครับ
นะครับ เพื่อ ให้มีการ เชื่อว่าสินค้าที่ส่งมาเนี่ยเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายนะ
ครับ
แล้วก็ทำให้ผู้เสียหายเกิดความกลัว
อืม
นะครับดังนั้นกลุ่มคนร้ายคนที่สองก็ได้มีการเข้ามา ทำทีว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะในสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือนะครับ
ขอเสียง
ครับ
อืม
แล้วก็ เขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวถ้าไง ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ หน่วยงานฟอกเงินที่ดูแลเรื่องฟอกเงินนะเขาจะมีการยึดทรัพย์
ครับ อืม
ของผู้เสียหายนะครับ
อืม
ก็ให้มีขอการตรวจสอบโดยการประสานไปยัง ตำรวจ เจ้าที่ตำรวจแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือนะครับเพื่อ
ครับ
หลังจากคนร้ายคนที่ สามก็ได้มีการดำเนินการไป ปลอม เป็นเจ้าตำรวจนะระดับผู้กำกับนะครับแล้วก็ได้มีการไปหลอกลวง
ครับ อืม
นะครับหลอกลวง ให้เขาหลงเชื่อ
อืม
นะทำให้เขา มีการโอนเงินไปให้นะครับ
อืม
แล้วก็ หลังจากได้เงินไปแล้วก็คนร้ายก็มีการโอนเงินเข้านะครับให้กับ
อืม
ผู้ที่กลุ่มที่ร่วมกระทำผิดด้วยกันนะครับ
ครับ
ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดในเชิงมูลค่าค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องนี้ก็ทางสำนักงานแห่งชาติก็มีระเบียบ รองรับนะครับ ก็จะมีของ กองบัญชาการนะสำนักงานความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับได้มาดำเนินการนะครับ
ครับ ครับ จากการสืบทราบมา จากหน่วยงานที่ส่วนใหญ่คดีเนี่ยต้นตอเนี่ยของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะอยู่ในต่างประเทศ อันนี้มันเป็นประเด็นเดียวกันไหมครับ
ครับส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็ จะไปตั้งอยู่ประเทศข้างเคียงเรา
อือฮึ
สามารถจะเป็นกัมพูชา
ครับ
ก็จะไปสิ้นสุดตรงจุดนั้นนะครับ
ครับ จากการที่สอบถามเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสารเรื่องบัญชีเยอะแยะหมด ซึ่งบัญชีเนี่ยเป็นทำให้สร้างความสับสนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อันนี้มีประเด็นที่ยุ่งยากในการสืบสวนไหมครับ
ก็คือพวกบัญชีส่วนใหญ่ก็เป็นบัญชีม้า
อือฮึ
เป็นบัญชีที่อาจจะบุคคลที่ไปหลงเชื่อจากกลุ่มนี้ ไปเปิดบัญชีให้นะครับ
อืม
ซึ่งที่ผ่านมา บางครั้งก็รายหนึ่งประมาณ 1,000 บาท
ครับ
2,000 บาท
ครับ
ได้เงินมาแล้วก็เขาเข้าบัญชีไปใช้
อืม
นะครับซึ่งตามกฎหมายก็จะมีความผิด
อืม
นะผู้ที่เปิดบัญชีมาให้บุคคลอื่นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ซึ่งนี้ทางธนาคารถ้าเราไปธนาคารช่วงหลังธนาคารก็จะมีป้าย
อืม
ประชาสัมพันธ์ให้เขาทราบว่าการไปเปิดบัญชีแทนผู้อื่นก็จะมีความผิดด้วย
ครับ
นะครับ
ครับอยากจะฝากอะไรตักเตือนพี่น้องประชาชนให้ระแวดระวังเรื่องของแก๊งคอเหล่านี้ด้วยครับ
ครับก็ ถ้ามีการโทรศัพท์มาหรือจะใช้ระบบต่างๆก็ฝากพี่น้องประชาชนใช้ให้มีสตินะให้มีสติเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
อืม อืม
เราไม่เคยเห็นรูปหน้าตาเขาเขาอาจจะหลอกให้เราจะไปใช้วิธีการขู่บังคับต่างๆ
อืม
ก็เราไม่ก็อย่าไปทำตามนะครับ
ครับ
เขาชวนให้ลงทุนเพื่อหลอกเอาเงินก็อย่าไปเชื่อเขานะครับ
อืม
เพราะมันไม่มีที่มาตัวตนที่แน่นอนนะครับทำให้เราต้องสูญเสียเงิน นะครับถ้ายังไงก็ ถ้าสงสัยประเด็นอะไรก็สามารถ แจ้งทางตำรวจนะ
อืม
ในงาน
อยากทราบรายละเอียดตรงนี้นะครับเรื่องหมอนะครับ
ปรึกษา ก็เป็นเรื่องที่ของออนไลน์เป็นเรื่องปกติที่เขาใช้นะ
อืม
ที่สามารถที่มาแจ้งโรงพักเนี่ย ก็ชาวบ้านบางคนเขาไม่เชื่อเขาก็จะมาที่โรงพักมาสอบถาม
ครับ อืมอืม
พอสอบถามแล้วก็แต่เขาก็ไม่ได้โอนเงินอะไรให้
อืม
นะแต่บางทีการสื่อสาร ต่างๆบางทีบางท่านอาจจะทำงานทำการไม่ได้ดูข่าวข้อมูลข่าวสารของส่วนต่างๆอาจจะ ทำให้หลงเชื่อนะครับ
ครับ
ไปหลอก
ครับ
คูปิ้งตรงจุดนั้น
อืมโอเค
เหมือนเคสแบบนี้ค่ะเราผู้เสียหายมีโอกาสได้เงินคืนไหมอะคะ
คือถ้าเขาแจ้งเร็วเนี่ยเราบล็อกเงินได้เราก็จะได้เงินคืนไวแต่ส่วนมากอย่างเคสเนี่ยเขาช้านิดนึงเขาช้า
อืม มันไม่ได้ เพราะมันเกิดเท่าที่ผม
อืม มันโอนติดติดกัน5 วันเลย ของเคส
หลายบัญชีใช่ใช่
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะติดติดกัน5 วันเลย
อืม คือตามเงินนะตามยากครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่เอาเงินแช่ในบัญชีมันมูฟเงินเลย
มันก็จะ
ไปออกต่างประเทศท้ายสุดไปออกต่างประเทศหมด อืมโอเคขอบคุณมากพี่
อ่า
ขอบคุณมากครับ
เป็นนายแบบหน่อยหลังกมโรงพักเราไป
อีกรูปนึงเดี๋ยวต้อง
มา